พี่จะใช้เวทมนต์นะ
ฮะ
ทำให้ก้านมะหุ่งเนี่ย มีพลังวิเศษ
อือฮึ
เราจะสามารถใช้ก้านมะหุ่งนี้สั่งอะไรก็ได้
อือฮึ
นะอมเพียง
อะไรอ่ะมันก็เหมือนเดิมอ่ะ
เรียบร้อยแล้วอ่ะคอยดูทีนี้ จงเดินไปฝั่งโน้น จงเดินไปฝั่งโน้น เห็นไหม ใช้นิ้วมันไม่ค่อยมีพลัง ผมจะใช้ก้านมะละกอนะผมเส
ฟังดิ
กเวทมนต์แล้วเมื่อกี้เนี่ย
รู้แล้ว
จงหันไปฝั่งโน้น เดินไป เดินไป เห็นไหม สั่งคนได้ จงเดินกลับมา จงเดินกลับมาเดี๋ยวนี้ เร็ว
ทำไมหนูไม่เดินไปทางขวา
หยุดหยุด หยุดอยู่ตรงนี้